ถ้ากูรู้ว่าเขาชั่วกูจะทำเหรอ ก็เพราะกูรู้ว่าเขาดีไงตอนนั้นน่ะกูก็เลยทำ กูเห็นเขาเป็นประโยชน์มึงไม่เห็นเหรอ คนไม่เห็นคือคนตาบอด คนตาบอดที่นะเท่านั้นที่ไม่เห็นว่า อลงกตตอนนี้สึกแล้ว เป็นคนที่ไม่ทำประโยชน์ เขาทำประโยชน์ แต่ในเวลานี้ประโยชน์ที่เขาทำมันมีประโยชน์แอบแฝงผลประโยชน์มีการฉนช่อโกงตามหลักฐานเอกสาร ก็ต้องว่ากันไปตามความเป็นจริง ผิดก็ส่วนผิดไปสิประโยชน์ก็ส่วนประโยชน์ไปสิ มาเกี่ยวมานั่งค่อนแขวะกูมันเกี่ยวหาอะไรกัน เวลามึงเลือกผัวเลือกเมียในชีวิตมึงมึงยังเลือกพลาดเลยอย่ามาพูดปากดีกันนักไอ้สันดาน กูเห็นแต่ละตัวแต่ละตัวเลือกผัวเนี่ยช้ำใจช้ำรัก มึงก็คิดว่ามึงเลือกคนที่ดีที่สุดแล้วแต่สุดท้ายมึงก็ยังเลือกพลาด ไม่งั้นมันจะมีคนหย่าร้างกันเต็มไปหมดแล้วไม่งั้นมันจะมีคนอกหักร้องไห้น้ำตาไหลอีคนที่ด่ากูไม่เคยผิดหวังเลยเหรอ ฮะมึงไม่เคยเลือกคนผิดพลาดมึงไม่เคยดูมองคนผิดเลยเหรอ ที่กับตัวมึงเองก็ไม่เคยด่าแล้วว่าตัวเองโง่แต่พอเวลาเป็นคนอื่นปุ๊บโอ้โหเป็นกูนี่รีบก่อกระแสกูเลย อีคนที่ลงตลกตลกกูก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่อีคนที่ลงจริงจังแล้วนั่งหาคำตอบจากกูว่าต้องตรวจสอบเบียร์ด้วยนะ เบียร์ตื่นทำต้องตรวจสอบด้วยว่าที่มาที่ไปของเงินบริจาคมาจากไหนก็มาจากเงินบริจาคไอ้สันดาน จะให้มาจากไหนล่ะจ๊ะเรื่องง่ายๆแค่นี้กับโง่ ก็กูเปิดรับบริจาคกูแล้วกูจะเอาเงินจากไหนมาบริจาคก็เงินบริจาคไงก็ขึ้นชื่ออยู่ว่าเงินบริจาค ยังมามีหน้ามาบอกกูอีกว่าเอาเงินมาจากไหนเอาก็เอาเงินมาจากบริจาคไงเขากูเรียอะไรมา มาถามได้ยังไงว่ากูเอาเงินมาจากไหน กูจะมีปัญญาเอาเงินที่ไหนต้อง2.8 ล้านไปบริจาควัด กูก็ได้มาจาก FC ได้มาจากลูกศิษย์กูแต่คนแต่ละคนแต่ละคนเอามา และกูเห็นหลายคนนะพูดถึงกูนะ ว่าเรื่องนี้ปิดเงียบเลยนะไม่ออกมาชี้แจงกูไปออกโหนกระแสตั้งแต่วันแรกที่มีเรื่องนี้แดงขึ้นมา มึงได้แหกตาดูรายการโหนกระแสหรือเปล่า ในวันที่กูไปชี้แจงช่องรายการโหนกระแสช่อง3คุณหนุ่มกรรชัยเชิญกูไปตั้งแต่วันแรกที่มีเรื่อง กูนี่ไปชี้แจงมาเรียบร้อยแล้ว ที่มาที่ไปยังไงรู้จักหมอบีไหมรู้จักหลวงพ่อไหมบริจาคเท่าไหร่ อย่ามาพูดว่ากูเงียบกูชี้แจงตั้งแต่วันแรกที่เป็นเรื่องในรายการโหนกระแสไปแหกตาดูย้อนหลังสิ ยังมีหน้ามาบอกว่ากูเงียบอีกนะ แล้วกูไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรเพราะกูโพสต์ลงเพจ ช่องคนตื่นทำกูก็โพสต์อยู่ กูทำอะไรกูไม่ทำในที่ลับกูเปิดเผยในที่แจ้งเงินบริจาคทุกอย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ มึงไปเช็คเลย statement ทุกอย่างโอนตรงเข้าวัดมึงจะเอากี่บัญชีล่ะ เงินโอนตรงไปตรงเป๊ะกับเงินที่เข้าที่รับเข้ามาในบัญชีและโอนออกเข้าวัดตรงเป๊ะมึงไปกระทบยอดเลยจ้า เอา statement วัดกับ statement กูมากระทบตรงกันก็ได้ลองดูว่าตรงจริงไหมกูโอนเงินเข้าวัดจริงไหม แล้วถ้าหาว่ากูมี30 70มึงก็ไปหาหลักฐานมา ว่ามีตรงไหนที่วัดเนี่ยจ่าย 30% แบ่งมาให้กูมีส่วนแบ่งจากตรงไหนมาเพราะถ้าโอนเงินเข้าวัดบัญชีต้องออกจากวัดไม่มีทางออกจากทางอื่นได้ คนที่แชร์เนี่ยกูไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าแชร์แบบอาจารย์เบียร์อย่าลืมเอากระโถนไปตีกันบามาด้วยนะอันเนี้ยกูไม่ซีเรียสเลยถ้าเจตนาแบบนั้นกูไม่ว่าเลยแต่กูว่ากับบางคนที่เจตนาชั่ว อีพวกเจตนาชั่วมึงก็ไม่รู้มาก่อน แล้วกูจะรู้ได้ยังไงกูก็คนธรรมดา คนปิดบังซ่อนเร้นความชั่วความเลวไว้กูจะไปรู้ได้ยังไงมึงมีความชั่วมึงปิดบังความชั่วมึงกูยังไม่รู้เลย กูจะไปรู้ได้ยังไง คนเรามันเห็นว่าคนคนหนึ่งทำประโยชน์เขากำลังทำประโยชน์อยู่มึงเห็นความชั่วในใจเขาเหรอ บริษัทห้างร้างเวลาลูกน้องตัวเองฉ้อโกงเงินบริษัทกว่ามันจะจับได้มันโดนโกงไปแล้วกี่บาท มันก็ยังไม่รู้มันก็เห็นว่าพนักงานมันดีปรับปรุงปรับตำแหน่งจนขึ้นเป็นระดับผู้บริหารจนขึ้นเป็นผู้จัดการมันยังนั่งโกงบริษัท มึงไม่เห็นเหรอผู้การธนาคารโกงเงินธนาคารตัวเองนะธนาคารตัวเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้การมันโกงเงิน ปล่อยปละละเลยมาตั้งกี่ปีพัฒนาตัวมันมาจนมาเป็นผู้จัดการได้ ใครจะไปรู้ความชั่วความเลวที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นไว้กับใครได้ใครจะมีรู้มึงรู้เหรอ ถ้ามึงรู้มึงจะโดนเพื่อนมึงหักหลังเหรอ ถ้ามึงเก่งกันมากนะมึงจะโดนผัวมึงเมียมึงหักหลังเหรอ ถ้ามึงรู้กันเก่งมากนะมึงจะรู้เหรอว่าลูกอนาคตข้างหน้าลูกมึงจากกตัญญู มึงจะรู้เหรอว่าใครจะมีการฉ้อฉลฉ้อโกงถ้ามึงเก่งกันมากขนาดนั้นมึงจะมานั่งทุกข์ร้อนใจกันแบบนี้เหรอกูถามหน่อย มึงจะมานั่งเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลเพราะคนไม่ดีกับมึงเหรอถ้ามึงรู้ว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีจริงอ่ะ ใช่หรือเปล่า ขาดเขาเบาปัญญากันไปหมดแล้ว โยนมาให้กูบ้อยมาให้กูเฉยเลย กูงงทั้งที่กูไม่ได้ทำอะไรผิดกูก็เหมือนพวกมึงที่บริจาคของบริจาคทรัพย์บริจาคเงินเพราะเห็นเขาทำประโยชน์ในขณะที่เขามีประโยชน์เต็มสังคมไปหมด พวกมึงก็เยินยอสรรเสริญเขา พวกมึงก็บอกว่าเขาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ที่นี่ดูแลคนป่วยคนไข้มึงก็บอกกันเองเท่านั้น แล้วกูจะไปรู้อะไรอ่ะ มึงก็บริจาคกูก็บริจาคหลายคนก็บริจาคดาราดังก็บริจาคคุณหนุ่มกรรชัยก็บริจาคไออาภาพรสุนารีราชสีมาใครคนหนึ่งแก๊งเขาอะ ตั๊กบริจาคชื่ออะไรตั๊กคุณตั๊กอะไรอะตั๊กสิริพรน่ะ เขาก็บริจาคกันทั้งนั้น ก็เพราะว่าเห็นว่าท่านทำประโยชน์ ก็ในสิ่งที่ท่านทำประโยชน์ก็ต้องอนุโมทนาสาธุกับสิ่งที่ทำประโยชน์ แต่ส่วนที่ชั่วที่เลวช่อฉนช่อโกงก็ต้องว่ากันไปตามผิด ยอมรับความจริงกันไม่ได้มาโบ้ให้กูเฉยเลยว่าตื่นทำแบบนี้กูไม่ตื่นดีกว่าขอหลับต่อไอ้สันดาน มึงอยากจะหลับก็หลับไปเถอะกูตื่นเหมือนเดิม กูตื่นในธรรมะของพระพุทธเจ้ากูตื่นในคำสอนของพระองค์ไม่ใช่กูมาตื่นต่อการโกงของใครกูจะไปรู้ได้ยังไงล่ะมึงเก่งมากนะเหรอ มึงเก่งหน้ามึงกลับมาประเทศไทยได้สิกูอยากจะดูสิมึงจะมีน้ำหน้าอะไรกลับมาประเทศไทย ถ้ามึงเก่งมากขนาดนั้นมึงมีญาณอย่างรู้ขนาดนั้นน่ะ มึงกลับมาประเทศไทยสิถ้ามึงเก่งฉกาจฉกรรจ์ขนาดนั้นถึงกล้าบอกว่าถ้าตื่นแบบกูหลับดีกว่า ดีนะที่กูตื่นแล้วมึงก็เชิญหลับต่อไปแล้วกันหลับในความโง่งมงายของมึงต่อไปเชิญ หลับในอีโก้หลับในอัตตาตัวตนของมึง หลับในการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นจนไม่ลืมหูลืมตาหลักความเป็นจริงว่ามึงก็โง่ไม่แพ้คนอื่นเหมือนกัน หลับต่อไปนะจ๊ะอยากจะหลับก็หลับเชิญ สันดานตัวเองยังไม่มีปัญญาจะกลับประเทศชาติบ้านเมืองแผ่นดินที่มึงเกิดมาด้วยซ้ำยังมีหน้ามาพูดว่าถ้าตื่นแบบกูกูไม่ตื่นดีกว่ามองคนไม่ออก ถุยมึงมองคนออกตายละ ถ้ามึงมองออกจริงมึงไม่กระเด็นออกไปอยู่ต่างประเทศลี้ภัยหรอก สันดาน มึงไม่มาแตะกูก่อนกูไม่แตะมึงนะกูจะบอกให้ กูเห็นมึงเนี่ยเคยด่ากูมาหลายรอบแล้วกูไม่เคยพูดสักคำวันนี้มาแตะเรื่องนี้อีกกูจะด่ามึง ไม่มีคุณธรรมเลยแม้แต่นิดเดียววิพากษ์วิจารณ์ตามสันดานของตน สำลอกสันดานตัวเองออกมา เที่ยววิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้าน โดยที่ไม่รู้ปี่รู้ขลุ่ยไม่รู้เรื่องรู้ราว มึงเก่งมากนะเหรอฉลาดปะเหรอถ้าฉลาดมากนะกูอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมมึงยังอยู่ต่างประเทศทำไมกลับเข้ามาเหยียบแผ่นดินในประเทศไทยไม่ได้ ทุเรศ และกูเห็นนะหลายเพจหลายช่องนะค่อนแขวะกู มีอยู่ช่องหนึ่งเคยด่ากูยุคแรกๆที่กูดัง อีเพจเนี่ยเป็นเพจที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลังพระคงพระเครื่อง เวทมนต์คุณไสย ขุดคุยประวัติกูสมัยกูเป็นหมอดูแล้วมานั่งค่อนแขวะกู ตอนนั้นกูไม่อยากพูดถึงเพราะเพจมันกระจอกงอกง่อยไม่ดังกูไม่ให้ค่า ตอนหลังกลับมาอีกแล้วจะมาซ้ำเติมกูขอโทษด้วยนะเสียใจด้วยซ้ำกูไม่ได้หรอกเพราะกูไม่ได้ทำอะไรผิด และกูยังยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองและยังยืนยันในการตื่นธรรมของกูเหมือนเดิม ไม่มีอะไรผิดเลย ไม่มี เพราะฉะนั้นมึงจะใส่ร้ายป้ายสีมึงจะใส่สีตีไข่อะไร และกูเห็นนะ มีหลายคนเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะโพสต์เรื่องสมัยที่กูเนี่ยจัดปฏิบัติธรรมที่หมอเสง แล้วกูเนี่ยเอาเงินบริจาค สมัยก่อนเนี่ยกูมีเงินกองกลางอยู่หนึ่งกองซึ่งเงินกองกลางเนี่ยกูชี้แจงทุกบัญชีทุกครั้งว่ากูเอาไปทำอะไรบ้าง แล้วหนึ่งในนั้นคือร้านน้ำแม่กู ซึ่งทุกคนก็รับรู้ว่ากูเอามาเลี้ยงคน แล้วแม่กูเปิดร้านน้ำกูเอาร้านแม่มากูผิดเหรอ แล้วกูก็ไม่ได้จ่ายแค่ร้านแม่กูร้านอื่นกูก็จ่าย ข้าวหมกไก่เอยอาหารการกินเอยกูเลี้ยงหมดจากเงินกองกลางแต่หลังมากูเริ่มเห็นโทษของเงินกองกลางกูเลยยุติปิดบัญชีแล้วชี้แจงทั้งหมดแต่ละเดือนแต่ละเดือนเป็นยังไงใช้จ่ายเท่าไหร่ปิดยอดไปเท่าไหร่คงเหลือ0 บาทจบเรียบร้อยใช้เงินบริจาคนั้นเรียบร้อย แล้วแต่หลังกูใช้เงินตัวกูเองทั้งหมด ทุกบาททุกสตางค์ในการจัดงานหมอเสงทั้งหมด แล้วคนที่บริจาคกูก็ไม่ได้มานั่งเรี่ยไรบริจาคแบบนี้กูไม่เคยประกาศกูแค่บอกในกลุ่มกูว่าใครอยากจะร่วมบุญกองกลางที่จัดเลี้ยงดูผู้ปฏิบัติธรรมให้ร่วมบุญกองนี้ เพราะกูจัดคนเดียวไม่ไหวแต่ตอนหลังมากูขายของดีขึ้นกูก็จัดเองคนเดียวจบ อยากจะโพสต์โพสต์เลยเพราะทุกอย่างถูกต้อง ใครได้รับโทษนี้มาร้องเรียนกูแล้วไปแจ้งความว่ามึงได้รับโทษ ได้รับการฉ้อฉลฉ้อโกงได้รับการเบียดเบียนเดือดร้อนได้การรับการหลอกลวงจากกูมึงไปแจ้งความ แต่ถ้ามึงเอากูลงไม่ได้มึงไม่มีหลักฐานจริงว่ากูฉ้อโกงกูฟ้องมึงกลับ คดีนี้เป็นคดีอาญา มึงคิดดีๆนะจะทำอะไร กูอยู่ของกูดีๆกูอยู่ของกูเฉยๆกลับมาแตะมาด่ากูมาแขวะกูเฉย มึงดีกันมากแล้วเหรอ กูไม่เข้าใจ ตัวเองยังไม่ดีด้วยซ้ำมานั่งสำลอกด่าชาวบ้านเขา เงินบริจาคในบัญชีนั้นมึงก็ไม่ได้แม้แต่จะบริจาคแต่มานั่งตามหาว่าเอาไปใช้ถูกวัตถุประสงค์หรือเปล่าอยากรู้ไปตามที่วัดจะไม่ต้องมาตามที่กูเพราะกูถวายไปแล้วมันจะมาเกี่ยวหาเลยกู ขนาดมึงเลือกรัฐบาลมึงยังว่ารัฐบาลนี้จะดีที่สุดสุดท้ายมาทำมายังไม่ได้เลือกหาอะไรสักอย่างมึงคิดว่าผู้แทนราษฎรคนนี้จะดีที่สุดไว้ใจได้สุดท้ายก็ทำให้มึงผิดหวังอยู่ดี มันไม่ได้ผิดที่ใครมันผิดที่มึงนั่นแหละที่มึงเข้าไปคาดหวังเองว่าคนนั้นต้องดีเท่านั้นห้ามเลว มันเป็นความโง่ของมึง มึงโง่เองจะโทษใคร มึงไปคาดหวังทุกอย่างตัวมึงเองมึงจะโทษใครเขาก็มึงคาดหวังของมึงเอง ในเมื่อมึงคาดหวังมึงก็ต้องผิดหวังเป็นธรรมดา มึงไปตั้งความหวังเองว่าคนคนนั้นเมื่อมึงบริจาคไปจะต้องทำดีเท่านั้นห้ามทำชั่วมึงคิดเอง มึงคิดเองเท่านั้นมึงคิดเอาเอง ทั้งที่มึงไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะดีหรือเขาจะชั่วมึงคิดเองว่าเขาดีทั้งที่เขาอาจจะชั่วก็ได้แต่มึงคิดเอง ก็เหมือนที่กูคิดกูก็คิดว่ามันดีก็กูเห็นความดีของมันนะ แต่ใครจะไปรู้ว่าสุดท้ายมันชั่วก็มันชั่วมันก็ต้องรับผลไป แต่มึงไม่มีสิทธิ์ไปนั่งชี้หน้าค่อนแขวะด่าทอต่อว่าเขาว่าโง่จังเลยไปบริจาคให้มันได้ยังไงไม่ฉลาดเลยไม่ตื่นเลยไปบริจาคให้มันได้ยังไงไม่รู้เลยเหรอถ้ากูรู้กูจะบริจาคเหรอ ฮะแล้วมึงล่ะรู้เหรอถ้ามึงรู้มึงไม่แจ้งความดำเนินคดีมันตั้งแต่แรกล่ะถ้ามึงเก่งจริงมากนะอะมึงเก่งกันทั้งประเทศเนี่ยไอ้คนที่ด่ากูน่ะ ถ้ามึงเก่งจริงทำไมมึงไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีเขาตั้งแต่10 ปีที่แล้วจะได้ไม่ต้องมาโดนช่อฉนช่อโกจนหนักเป็นพันล้านขนาดนี้ไปสิถ้ามึงเก่งจริงนักอ่ะ กูงง ขอโทษเถอะครับอาจารย์การถวายเงินให้พระมันผิดพระวินัยก็ผิดไงแล้วกูถวายพระเหรอ มึงไปแหกตาดูซิกูถวายใคร กูเอาป้ายไปถวายหลวงพ่อส่วนเงินกูถวายวัด หัดแหกตาดูซะบ้างว่ากูใช้อะไรทำ กูไม่ได้กดเงินสดไปถวายพระนี่ กูแค่เขียนยอดใส่ป้ายแล้วเอาป้ายถวายพระให้ทราบจำนวนเรียกว่าไปใบอนุโมทใบปรณา ส่วนเงินกูโอนตรงเข้าวัดกูไม่ได้ไปยัดใส่วัดกูไม่ได้ ยัดใส่พระไม่รู้กระหัดหุบปากซะบ้าง ไม่ใช่ดีแต่พูดแต่ไม่รู้หาอะไรสักอย่างดีแต่วิพากษ์วิจารณ์แต่ไม่รู้เลยความจริงคืออะไร แล้วพระทำไมรวยอะครับมึงก็ไปถามพระสิไม่จะมาถามกูกูไม่ได้คนถวายนี่ มึงมาถามอะไรปัญญาอ่อนมาถามกูกูจะตอบไงนี่เมื่อกูไม่ได้เป็นคนถวายพวกมึงถวายมึงก็ไปถามมันเองสิมึงไปถามมีคนถวายสิถวายทำหาอะไรล่ะ กูสอนให้มึงเอาเงินถวายพระเหรอ กูยังไม่เอาเงินถวายพระด้วยซ้ำ ยังมีหน้ามาพูดอีกนะ โง่แต่อวดฉลาด แล้วพระรับป้ายทำไมก็รับใบอนุโมทนาไงโอ้ย กูคุยกับหมาอย่างมึงนี่คุยยากจังเลยเนาะ การแจ้งยอดเขาเรียกว่ารับมูลค่าเช่นกูถวายบ้านกูถวายที่ดินพระไม่จำเป็นต้องรับที่ดินก็ได้แต่กูแจ้งแก่ท่านผมเขียนไว้นะครับผมถวายที่ดินท่าน1 ไร่ แต่พระไม่มีสิทธิ์ไปยินดีกับตรงนั้นผมถวายเงินนะครับไว้กับไวยาวัจกรเงินจำนวนนี้ท่านเรียกเอาตามจำนวนทรัพย์ที่ผมถวายไว้ได้เลยจะซื้ออะไรบาทจีวรสบงสังฆติให้ไวยาวัจกรจัดการให้นะครับผมฝากไว้แล้วตามจำนวนทรัพย์ตามจำนวนนี้แจ้งยอดแก่ท่าน กูถวาย10,000แต่มึงไม่แจ้งยอดแก่พระพระจะรู้ได้ไงมึงถวาย โง่แต่อวดฉลาดไม่รู้จักฟังหาเลยเหมือนกูให้เงินมึงอะแต่มึงไม่รู้ยอดอะ แล้วมึงจะรู้ได้ไงว่าให้กี่บาท แล้วมึงจะเอาเงินจำนวนนั้นไปใช้อะไรได้บ้างมึงจะรู้ไหมเรียนหรอก พ่อลืมไปเรียนโรงเรียนตะกรวดแหวกแหน เรียนกับตะกรวดสันดานก็เลยตะกรวดไม่ต่างกัน ไม่รู้หาอะไรเลยแต่วิพากษ์วิจารณ์เก่งมาก ในวันที่อาจารย์มอบป้ายให้พระก็จะมีเงินสดส่วนหนึ่งด้วยอาจารย์มอบให้เยาวยกรไม่มีจ้ะ ในวันนั้นไม่มีเงินสด เงินสดจะไปรับกันตรงไหนกูไม่รู้ท่านรับเองหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับกู แต่เงินที่กูเตรียมไปเป็นเงินโอนเข้าบัญชีไม่มีเงินสด ในวันนั้นกูไม่มีถวายเงินสดแม้แต่บาทเดียวและกูไม่ได้เดินเรี่ยอะไรในงานใครจะทำเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกูพระรับเองไม่ใช่กูรับ นี่ล่ะเพราะไม่ใช่กิจสงฆ์ที่จะมาเรี่ยอะไรหาเงินมึงไปว่าพระไม่ต้องมาแสดงความเห็นกับกู กูไม่ใช่พระ เลยเกิดปัญหาแบบนี้มึงก็ไปแก้สิ แก้ได้ไหมล่ะ ขนาดกูพูดขนาดนี้คอจะแตกกูเส้นเสียงอักเสบเนี่ย กูยังไม่สามารถทำหาได้มึงทำได้มึงก็ไปทำสิอย่ามาแปะอย่ามาปากแกว่งอย่ามาแกว่งปากที่นี่ออกไปที่อื่น มึงเก่งมากนะมึงไปคณะสงฆ์นู่นไปไปกรมสำนักพุทธนู่นไป มึงทำได้นะมาไปกรมศาสนานู่นไปถ้ามึงเก่งมากนักอะ ไปจัดการซะ มึงยังไม่มีปัญญาทำด้วยซ้ำไม่ต้องมาแกว่งปากแถวนี้กูออกรายการทุกวัน กูออกรายการเป็นประจำกูออกบรรยายทุกวันก่อนหน้านี้กูยังทำไม่ได้เลยมึงมีหน้าเก่งกว่ากูเหรอ มึงอยากทำมึงไปเลยไปร้องเรียนที่กรมสำนักพุทธนู่นให้สำนักพุทธออกมาจัดการว่าจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไง กูบอกตลอดเวลาอย่าให้พระยุ่งเกี่ยวกับเงินทองอย่าให้พระรับเงินรับทองอย่าไปเก็บกบสะสมให้ตัวเองฟังกูไหมล่ะ ไม่ฟัง พอเวลาไม่ฟังก็จะมาด่ากูจะมาว่ากูอย่างนั้นอย่างนี้ อาจารย์เบียร์ต้องติดคุกเพราะเรียรายเงิน200 กว่าบาทอ๋อไม่ติดจะไม่เกี่ยวกับกูจ้ะ ถ้ากูจะโดนกูโดนแล้วจ้ะ หมายต้องมาหากูละ เพจหนึ่งด่าอาจารย์ทั้งวันเลยด่ากูเรื่องอะไรอ่ะ ดีนะช่วยกันแชร์นะ ขอบคุณมากเลย ช่วยกันแชร์เยอะๆแล้วเอา statement ไปแชร์กันด้วยนะ เอาสลิปไปแชร์กันด้วยกูโพสต์ไปให้แล้วช่วยกันแชร์ได้เลย ว่าเงินที่กูบริจาคถูกต้องไหมใครอยากตรวจสอบเชิญเลยกูยินดี statement มีทุกหน้าจะเอาอะไรล่ะสลิปมีทุกหน้าเรียนเชิญนะใครอยากตรวจยินดี มันผ่านไปแล้วไม่เกี่ยวกับอาจารย์แล้วรักษาเสียงไว้สอนธรรมะดีกว่าค่ะมันไม่เกี่ยวกับกูหาอะไรอ่ะ มึงก็ไม่รู้หูรู้ตาไม่รู้หูรู้หาอะไรเลย เอาหูเอานาเอาตาไปไล่มั้งนักข่าวมาสัมภาษณ์กู2 ช่องแล้ววันเนี้ย ประเด็นเรื่องเนี้ย ประเด็นกูเนี่ยแล้วมันแชร์กันทั้งประเทศแล้วมึงไม่แหกหูแหกตาดูเหรอ ไม่เกี่ยวกับกูหาอะไรล่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับอาจารย์
อ่า
มีนักข่าวช่อง เวิร์คพอยท์ครับ
อ่า
จะสัมภาษณ์อาจารย์ตอน6:10ครับเป็นวิดีโอ
อ่า
ได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวผมจะส่ง ไลน์ของอาจารย์แล้วก็ให้เขาแอดไลน์อาจารย์
โอเค6:10
แล้ว6:10ครับแล้วก็มี
อืม
ช่องแปดครับ
อืม ออนไลน์
จะเข้ามาที่บ้านไม่ครับจะเข้ามาที่บ้านครับ
กี่โมง
จะให้เข้ามาตอนไหนดีครับเขาจะเข้ามาตอน
ก็เข้ามาได้เลย
ก็เอาต่อจาก
ไม่ต้องต่อเอาเข้ามาเลยให้เขาเข้ามาเลย
เข้ามาตอนไหนก็ได้
ใช่เข้ามาเลยเข้ามาให้ไวที่สุด
ได้ครับได้ครับ
โอเค
โอเคครับ
เห็นไหมเนี่ยกูพูดยังไม่ทันขาดคำเลยช่อง8กับช่องเวิร์กพอยต์กำลังจะมา เนี่ยกูบอกหลับหูหลับตาพูดไม่แหกหูแหกตาดูว่าตอนนี้มันเกี่ยวกับกูแล้วเนี่ย ไม่รู้เรื่อง คนมันแชร์กันว่อนอินเทอร์เน็ตขนาดนั้นมันจะไม่มาถึงกูได้ยังไง วันนี้สัมภาษณ์ไปแล้ว2ช่องอมรินทร์ทีวีกับช่อง7แล้วเดี๋ยวมาอีก2ช่องช่อง Workpoint กับช่อง8กลัวดิโอ้ยกูจะกลัวหาอะไรถ้ากูกลัวกูจะให้นักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์กูเหรอ ถ้ากูกลัวกูต้องอยู่เงียบๆคนอยู่เงียบๆเนี่ยคือคนกลัวเพราะมันมีชนักติดหลัง จะมาอีกกี่ช่องก็ได้จากตำรวจเชิญนะจ๊ะถ้าไม่มั่นใจกลัวกูจะเกี่ยวข้องจะเอากูไปเป็นพยานหรือจะตรวจสอบกูเชิญจ้ายินดี กูไม่เคยกลัวเลยจ้า กูไม่ทำผิดกูจะต้องกลัวอะไร ไม่มีอะไรที่กูต้องกลัวจะตรวจสอบกี่โมงก็ได้เชิญเลยตี 2ตี 3ตี 4ตี 5ได้เลยจ้า เรียนเชิญจ้า กูทำทุกอย่างถูกต้องกูจะกลัวอะไร ข่าวก็ช่วยแชร์กันไปเยอะๆหน่อยนะกูจะได้ขายของดีๆคนบริจาคต้องเป็นผู้เสียหายไม่ใช่เหรอถ้าวัดเอาไปภายวัตถุประสงค์ คนบริจาคต้องเป็นผู้เสียหายก็มึงเสียหายไหมล่ะถ้ามึงเสียหายมึงก็ไปฟ้องแค่นั้นแหละ กูไม่ได้เสียหายอะไรกูก็เลยไม่ฟ้อง กูไม่รู้จะไปกล่าวโทษไปฟ้องอะไปดำเนินคดีทำไมเพราะกูไม่ได้เสียหาย มึงเสียหายอะไรล่ะบริจาคไปกี่บาท20 บาทเป็นผู้เสียหายเลย แล้วมึงก็ไปนั่งเสียเวลากับเงิน20 บาทค่ารถมึงไปเท่าไหร่ ค่ารถไปกลับมึงอะเท่าไหร่ ค่าแดกข้าวที่มึงจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีค่าที่มึงจะต้องไปให้การมึงบริจาค20ไปนะแต่มึงถูลูกถูกกลางไปหมดเป็นพันเนี่ยนะ มึงไม่ได้มีใครมาออกอะไรให้มึงนะกูบอกก่อนนะมึงจ่ายเองนะจ๊ะ บริจาค20จะเป็นผู้เดือดร้อน บริจาค20จะเป็นผู้แบบเสียหาย เสียหายกี่โมง20 บาทของมึงอ่ะ กูไม่ได้ดูถูกเงิน20 บาทนะ แต่กูกำลังดูถูกมึงนั่นแหละที่มึงจะยอมโง่ ไปแบบ ไปเขาเรียกอะไรไปแจ้งความเอาเงินคืนเอาอะไรแบบ เสียเวลาวันหนึ่งกูหาเงินได้เท่าไหร่กูจะต้องเอาเวลาไปนั่งหมดปีเสียเวลากับใครบริจาคร่วมมามึงจะไปร้องเอาไปร้องเอานะเพราะเงินทุกบาทของมึงโอนเข้าวัดหมดแล้ว ไม่ต้องมาร้องที่กูไปร้องที่นู่นจ้ะ มีข่าวว่าอาจารย์เบียร์รับเงินบริจาค70 30วัดบริบูกรณี 2.8 ล้านก็ไปเอาหลักฐานมา อย่าพูดแต่ว่ามีข่าวมา เอาหลักฐานมาด้วยอย่ามาแต่ข่าว ข่าวกรองหรือยัง ยังไม่กรองมาสักขุนคาบเป็นขี้เลนเลยกูว่าข่าวมึงเนี่ยแห้งกังหมดแล้วมั้ง ไม่ได้มีความจริงเจือปนเลย สรรพากรเข้าอาจารย์เบียร์ไหมครับทำไมจะไม่เข้าล่ะ ก็ปีที่แล้วกูก็จ่ายสรรพากรไปล้านกว่าบาทนะไงไม่ได้แหกหูแหกตาฟังเหรอ แต่มันไม่ใช่เงินกูเพราะตอนนั้นเราทำทุกอย่างผ่านแม่กู เงินตอนนั้นที่กูล่าสุดเนี่ยที่กูจ่ายภาษีสรรพากรไปเนี่ยล้านกว่าบาทนะมึง ทุกอย่างทุกบัญชีกูชี้แจงกับสรรพากรหมดใครจะตรวจสอบตรวจสอบเลยนู่นไปเอาเอกสารจากสรรพากรก็ได้ทุกอย่างสรรพากรมีเอกสารหมด จ่ายตังค์แล้วด้วยทุกบาททุกสตางค์ ล้านกว่าบาท ปีนี้ก็ของปีนี้ปีนี้สรรพากรจะมาเข้ากูหาอะไรมันยังไม่ถึงปลายปีอยากจะตรวจสอบกูก็มาปลายปีนู่น ไม่ต้องกลัวหรอกและสรรพากรไม่ต้องรอมากูนี่จะเข้าไปชี้แจงเอง กูไม่เคยต้องรอให้สรรพากรมาตรวจสอบกูหรอกกูบริสุทธิ์กูป้องกันตลอดเพราะมีคนจะล่องจ้องจะเล่นกูตลอดเวลา ก่อนหน้านี้กูก็ไม่รอสรรพากรมาตรวจกูวิ่งเข้าไปหาสรรพากรเองเลยจ้า รู้ไว้นะจ๊ะ กูไม่เคยหลบซ่อนไม่ต้องกังวลกูเปิดเผยหมด และกูทำทุกอย่างถูกต้องใครก็เล่นกูไม่ได้เรื่องนี้ ความเสน่หาศรัทธาก็คือเสน่หานั่นแหละจ้ะ ถ้ามึงไม่เสน่หามึงจะให้เขาเหรอ จะผิดหวังไหมก็เรื่องของมัน ใครอยากจะผิดหวังผิดหวังไปสิกูไม่ได้ผิดหวังนี่ กูบริจาคไปแล้วเงินกูไปเกิดประโยชน์แล้วเงินทุกคนไปเกิดประโยชน์แล้วส่วนที่ไม่เกิดประโยชน์ไม่ใช่เงินกูไง ไม่ใช่เงินพวกมึง ถ้าตรงไหนไม่เกิดประโยชน์นั่นไม่ใช่เงินกูตรงไหนเกิดประโยชน์นั่นแหละเงินกู จบเพราะฉะนั้นกูจึงไม่ใช่ผู้เสียหายเพราะอะไรก็เพราะว่ากูเห็นประโยชน์อยู่ จบแค่นั้น มึงไปคุยเอาส่วนที่ไม่ใช่ประโยชน์ก็นั่นไม่ใช่เงินกูไง เงินกูอยู่ตรงที่เป็นประโยชน์ตรงที่ไม่เป็นประโยชน์กูไม่เชื่อว่านั่นคือเงินกูจบ เขาทำชั่วเขาต้องได้รับผลของการกระทำเขาต้องติดคุกติดตาราง เป็นเรื่องของมึงเหรอมึงไปติดกับเขาเหรอ เปล่าแล้วมึงไปเดือดร้อนอะไรอ่ะ ใครเดือดร้อนก็ไปฟ้องร้องเอากูไม่ฟ้องเสียเวลา กูกับวัดเหมือนเดิม พวกมึงน่ะไม่ฉลาดกูจะบอกให้มึงกำลังตัด กุศลของมึงเอง การทำบุญกับพระภิกษุผู้มีศีลย่อมได้อานิสงส์มากย่อมมีผลมาก แล้วถ้ามึงยิ่งทำบุญเป็นสังฆทานแก่หมู่คณะสงฆ์ทั้งวัดวาอาราม มึงยิ่งได้มาก มึงกำลังตัดช่องทางในการได้บุญของตัวมึงเองออก พระดีๆมีอีกเยอะ แล้วสิ่งที่มึงทำไปแล้วมึงเจตนาชัดเจนมึงเจตนามึงถูกต้องมึงย่อมได้ผลบุญนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าต่อไปนี้ไม่กล้าทำบุญกับพระแล้วมึงไม่ฉลาดเลยกูจะบอกให้ มึงกำลัง ทำลายกุศลของตน มึงกำลังทำลายกุศลของตนเองแท้ๆ ไม่ฉลาดคนที่พูดแบบนี้ วัดดีๆยังมีอีกมากพระดีๆยังมีอีกมาก <coughs> นี่แค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นเองกับพระที่มีอยู่ทั้งหมด กับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตั้งมากมาย แล้วเงินที่กูเอาไปบริจาคกูก็ไม่ได้บริจาคแค่วัดเดียว วัดสวนแก้วกูก็บริจาค วัดอีกหลายวัดกูก็บริจาคไม่ใช่บริจาคแค่วัดเดียว ที่ไหนกูเห็นว่าเป็นประโยชน์กูไปที่นั่นแต่ถ้าที่ไหนทำประโยชน์ให้กูไม่ได้แล้วกูก็เลิกไปก็แค่นั้นเอง กูถึงบอกไง ว่าอะไร เวลาที่มึงจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่ทำอะไรกับใครก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือมึงให้แล้วจบ คำว่าให้มึงไม่มีสิทธิ์ไปเอาคืนนะกูจะบอกให้ เพราะเงินที่มึงให้ไม่ใช่เงินมึง เหมือนกูให้เงินมึง20 บาทอะกูให้เอาไปกินข้าวนะแต่ปรากฏมึงไม่เอา20 บาทไปกินข้าวมึงเอาไปซื้อน้ำโค้กกินแทน มึงจะมาบอกทีหลังว่าอ้าว ผิดวัตถุประสงค์กูให้มึงแดกข้าวแต่มึงไปซื้อโค้ก เอาเงินกูคืนมาไม่ใช่เงินมึง มึงให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมึงยังคิดว่าเป็นเงินมึงอยู่อะในเมื่อมึงให้ไปแล้วอะ แต่ถ้าใครคิดตามกฎหมายว่าเอาคืนได้มึงก็ไปร้องเรียนตามกฎหมายเอา